เซียนเง็กครับเป็น บุคคลที่ มีเรื่องราวประวัตินะครับหรือว่าผมขออนุญาตเรียกเป็นเซียนเง็กเลยเพราะว่ามีหลายฉายาครับเซียนเง็กอ่างทองเซียนเง็กเทวดานะครับซึ่งตัวเซียนเง็กเองครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนวิเศษชัยชาญครับ นะครับเซียนเง็กอ่างทองนะครับเป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่มีฐานะครับ แล้วก็ที่บ้านทำธุรกิจร้านทองอยู่ที่อ่างทองนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญซึ่ง มีพี่น้องหลายคนครับส่วนตัวพี่น้องเองเนี่ยก็บางท่านก็เป็นนายธนาคารส่วนตัวเซียนเง็กเองเนี่ยก็ เป็นคนที่ ชอบความสนุกสนานความตื่นเต้นแล้วก็ชอบ เรียกได้ว่าไม่ชอบนั่งเฝ้าตู้ครับว่าอย่างนั้นเถอะก็เลยเป็นคนที่ออกจากบ้านนะครับแต่ก็ยังอยู่ที่บ้านนะครับก็ไปชอบเล่นสนุกนะครับแล้วเผอิญเนี่ยตัวเซียนเง็กเองเนี่ย เก่งตั้งแต่ยังหนุ่มครับ คือยังไม่ทันหนุ่มดีเลยก็มีความสามารถในเรื่องของ Snooker ครับคือเก่งแล้วนะครับก็เล่นในละแวกถิ่นวิเศษชัยชาญครับเก่งมากๆเลยครับก็ตะเวนเล่นกับทุกๆคนแถวบ้านแหละครับเล่นกันเล่นเล่นแล้วจนไม่มีใครสู้ได้แน่นอนครับจึงเป็นที่มานะครับของ การต้อง บ่ายหน้าเข้านครบาลนะครับการที่เราเก่งอยู่ภูธรแล้วไม่มีคู่เล่นเนี่ยก็ปราบจนหมดแล้วก็มีวิธีเดียวคือต้องเข้ามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแต่วิธีของเซียนเง็กครับแยบยลมากครับ นะครับก็ ด้วยความที่เป็นคนอ่างทองนะครับแล้วก็อยู่อำเภอวิเศษชัยชาญเนี่ยแล้วก็ใช้วิธี โดยสารเรือด่วนครับ ซึ่ง เรือด่วนเนี่ยสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนั่งเรือด่วนเข้ามาครับ แล้วก็ใช้วิธีการคือนั่งเรือด่วนมาแล้วก็ลงที่ประมาณปากคลองตลาดแล้วก็เข้าไปเล่นตามโต๊ะ Snooker นะครับที่ปากคลองตลาด นะครับย่านนั้นแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นที่ล่ำลือกันนะครับว่าหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยมาทำธุรกิจให้บ้านนะครับมาซื้อของนะครับแล้วก็จะอาศัยเรือด่วนเที่ยวสุดท้ายกลับ ซึ่ง ถึงเวลาเรือด่วนเที่ยวสุดท้ายนะครับเซียนเง็กก็จะกลับนะครับ อีก 3-4 วันก็จะเดินกลับมาเดินทางกลับมาอาศัยเรือด่วนเหมือนเดิมครับกลับมาแล้วก็กลับมาที่โต๊ะเดิมนะครับซึ่งทุกๆคนเนี่ยก็เรียกได้ว่า ต่างล่ำลือกันแล้วครับว่าหนุ่มน้อยคนนี้เป็นคนมีเงินบ้านเป็นธุรกิจร้านทองอาเซียร้านทองนะครับเพราะว่าการพูดจาของ เซียนเง็กนั้น ค่อนข้างจะดูเหมือนเสี่ยไม่เหมือนเซียนนะครับก็เลยเป็นที่เรียกได้ว่ายังหนุ่มอยู่ด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นที่จับตามองและก็มีเงินถุงเงินถังทุกคนก็หมายปองอยากจะเล่นด้วยนะครับด้วยวิธีการนี้ครับว่าทุกคนก็เชื่อว่าเป็นเสี่ยร้านทองนะครับมาซื้อของแล้วก็ชอบเล่น Snooker นะครับก็แวะแล้วก็จะกลับก็ตอนเรือด่วนเที่ยวสุดท้ายแกทำอย่างนี้อยู่ตลอดครับนะครับก็ถือได้ว่าขุดบ่อล่อปลาสำเร็จครับเพราะว่าทุกคนก็ตกเป็นเหยื่อนะครับก็เรียกได้ว่าปราบมาจนทั่วเลยลุยกับทุกๆคนที่ว่าในย่านปากคลองตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็น เซียนเจ้าถิ่นจนถึงขนาดประมือกับ ท่านอื่นๆที่รองลงมาซึ่งแต่ละโต๊ะเนี่ยในย่านนั้นเนี่ยก็จะมีเซียนประจำอยู่หลายๆคนนะครับซึ่งเรียกได้ว่าหาคู่เล่นยากแล้ว ในเวลาต่อมานะครับปราบหมดทุกมือเลยข้ามไปเล่นแถวพันนกบ้างพอแถวปากคลองตลาดกวาดเรียบแล้วไปแถวจรัญสนิทวงศ์บ้างนะครับแล้วก็ไปแถวเฉลิมกรุงบ้างวังบุรพาบ้างนะครับก็ถือได้ว่าปราบจนทั่วทุกสารทิศครับซึ่งแต่ละครั้งเนี่ย เรียกได้ว่าเก็บกำชัยชนะเข้ามา เก็บกำชัยชนะเข้ามาจนถือได้ว่าเป็นอะไรที่ ไม่เคยแพ้ใครเลยว่าอย่างนั้นเถอะก็ปราบมาจนทั่วจนถึงเวลานั้นนะครับตัดสินใจครับ ตัดสินใจโยกถิ่นย้ายถิ่นนะครับ เข้ามา อยู่ในกรุงเทพนะครับก็คือมาปักหลักเลยก็ไปประจำอยู่นะครับแถวโต๊ะสุริวงศ์นะครับราชตินามัยบ้างเพชรบุรีบ้างอินทาบ้าง พระโขนงบ้างนะครับซึ่งแต่ละโต๊ะนั้นก็คึกคักครับมีเซียนมาเดินสายเยอะแยะเลยซึ่งนะครับเซียนเง็กเองเนี่ยก็ได้ปะทะกับเซียนเก่งๆขึ้นชื่อเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นฮุยประตูน้ำวันลบศาลเจ้าพ่อเสือนะครับหรือว่าเซียนตาลพบุรีเสียเวียงจันทร์ชัยลำพูนหงีดำรงรักนะครับเชียนลำปางอาทิเช่นนะครับที่กล่าวมานะครับก็ถือได้ว่า ลบลาค่าฟันกันแล้วก็ มีชื่อเสียงแน่นอนครับ การมีชื่อเสียงในกรุงเทพเนี่ย ถึงช่วงเวลาหนึ่ง ก็เป็นไปตามวัฏจักรครับว่าคู่เล่นก็น้อยลงนะครับคนที่อยากจะเล่นด้วยก็น้อยลงหาคนเล่นด้วยยากและทีนี้จะทำยังไงล่ะจากนครบาลนะครับ มุ่งเข้าสู่กรุงเทพพอมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วทีนี้กลายเป็นว่าไม่มีคู่เล่นแล้วต้องทำไงก็ต้องมุ่งออก ภูธรต่อนะครับ จึงเป็นที่มาของ วิธีอันแยบยลครับซึ่งเซียนเง็กอ่างทองนั้นใช้วิธีซื้อรถแท็กซี่ครับ นะครับซื้อรถแท็กซี่นะครับขับตะเวนไปเล่นสนุกนะครับซึ่งรถแท็กซี่ในยุคนั้นเนี่ยผมถือว่าโอ้โห ไม่รู้จะเก่ายังไงอ่ะแบบเก่ามากอ่ะ นี่นะครับนี่คือหน้าตาของแท็กซี่ในยุคนั้นนะครับก็จะประมาณอารมณ์นี้นะครับขับแท็กซี่ไปจอดหน้าโต๊ะ Snooker ไหนเนี่ยก็มีแต่คนคิดว่า เฮ้ยเขาคือคนขับแท็กซี่นะครับ หมูมาแล้ว ประมาณนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยรอแล้วก็อยากจะ เล่นด้วยนะครับซึ่งเซียนเง็กเองก็ทำแบบนี้ตลอดครับไปจังหวัดไหนก็ขับรถแท็กซี่ไปจอดหน้าโต๊ะเลยนะครับแล้วก็ เป็นการเดินเข้าไปให้เห็นว่ามาจาก แท็กซี่นะครับก็คืออารมณ์เหมือนคนขับแท็กซี่เลยนะครับใช้ feel อารมณ์รถแท็กซี่ประมาณนี้นะครับ เซียนเง็กเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็น เซียนที่ประสบความสำเร็จเพราะ1ที่บ้านมีฐานะ2เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือในการเล่น Snooker ซึ่งบอกตรงๆว่า ฝีไม้ลายมือในการแทงนั้นไม่เป็นรองใครครับไม่ว่าจะเป็นลูกแม่นลูกสั้นลูกยาววางขาวดีเดินขาวดีนะครับถ้าภาษาชาวบ้านสมัยก่อนเขาเรียกว่าอีตัวสวยนะครับบังคับขาวได้นะครับ จนมีฉายาอีกหนึ่งฉายาเป็นที่มาคือเง็ก เทวดา ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงของตอนนั้นเง็กเซียนฮ่องเต้มึงนะครับก็เป็นที่มาของ เง็ก เทวดานะครับ เป็นอะไรที่ เรียกได้ว่าคลาสสิกมากครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นเนี่ย การวางเกมต่างๆการวางงานต่างๆจัดวิธีการที่ตัวเองจะได้เล่นกับคู่ต่อสู้นั้นต้องใช้วิธีเรียกได้ว่า มีไอเดียมีจินตนาการหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งเรือด่วนเข้ามาซึ่งจริงๆแล้วเซียนเง็กตั้งใจครับนั่งเรือด่วนเข้ามาแล้วก็ถึงเวลาก็นั่งเรือด่วนกลับทำอย่างนี้ให้ทุกคนเชื่อครับนี่คือขบวนการและก็วิธีการอย่างหนึ่งจนมาถึงการเดินทางใช้แท็กซี่นะครับในยุคนั้นใช้แท็กซี่แบบนี้ครับขับไปจอดหน้าโต๊ะสนุกนะครับแล้วก็ทำให้คนเข้าใจว่า เป็นคนขับแท็กซี่เล่นกับทุกคนก็เรียกได้ว่าประมือนะครับก็ชนะมาจนเรียกได้ว่าขึ้นชื่อลือชาแล้วก็มีชื่อชั้นเรียกได้ว่าอยู่ในชั้นแนวหน้านี่แหละครับเป็นที่มาของเง็กอ่างทองนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นบุคคลที่เราเองก็บางท่านนะครับใครที่ยังไม่เคยได้รู้จักนะครับเซียนเง็กหรือว่าเจนใหม่ๆนัก Snooker ใหม่ๆไม่รู้ว่าประวัติของเซียนเง็กเป็นยังไงวันนี้ผมนำมาเสนอในช่วงอาทิตย์ส่องเซียนครับซึ่งผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับไม่เป็นประจำนะครับจะไปตามข้อมูลมาซึ่งแต่ละ EP นั้นมีข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับที่จะ มาเล่าให้คุณฟังแล้วก็มีความรู้มานำเสนอให้กับคุณซึ่ง EP นี้ก็แน่นเลยทีเดียวครับเอาละครับและนี่คือที่มาของ อาทิตย์ส่องเซียน นำเสนอนะครับในช่วงนี้เซียนเง็กอ่างทองซึ่งเป็นอาจารย์ของตัวเล็กสำโรงคนแรกด้วยทางรายการย้อนรอยตำนานมือเดินสายครับขอยกย่องครับให้ท่านเป็นยอดตำนานเซียนครับโอ้โห นี่คือยอดตำนานเซียนอีกหนึ่งท่านครับที่ เราจะขอบันทึกไว้นะครับว่าท่านคือสุดยอดครับยอดตำนานเซียนที่วงการ Snooker 6แดงขอบันทึกเอาไว้ตรงนี้เป็นเกียรติประวัติครับเอาละครับ